ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเคารพรักทุกท่านครับ มื้อนี้ก็มาพบพ้อกับผมครับจ่าเจนพยัคฆ์เมืองลือ มื้อนี้เฮาก็ยังอยู่สวนครับ สวน sbn ฟาร์ม ครับ อำนาจเจริญ มื้อนี้พาพี่พาน้องมาเบิ่งต้นมะริดครับ ต้นมะริดตัวนี้ปลูกได้สามปีกว่าครับสี่ปี เริ่มออกดอกปีที่สองแต่ว่าหน่วยเพิ่นกะบ่ทันได้จับครับ ตามที่เบิ่งแต่ว่าการดูแลของเพิ่นกะยังศึกษาอยู่ครับ เพราะว่ามันเป็นอ่าผลไม้ที่หายากและก็บ่แม่นผลไม้ที่คนนิยมปลูกหลายปานใดครับ แต่ว่าหากินตามท้องตลาดบ่มีครับ หากินตามท้องตลาดบ่มี ผู้ใดมีไผสังเกตเห็นบ่ครับว่าพ่อค้าแม่ค้าเพิ่นเอาผลไม้ชนิดนี้มาขายตามท้องตลาดมีบ่ครับ ผมว่าบ่ปรากฏเห็นนะครับคันปรากฏเห็นผมก็ต้องซื้อกินล่ะครับ มื้อนี้ผมจะพาพี่พาน้องมาเบิ่งต้นมะริดครับ ผมก็จะมาเว้าสู่พี่น้องฟังว่าการดูแลอ่าการดูแลทำยังไงครับ ต้นพันธุ์ปลูกตั้งแต่ต้นส่ำใดครับ การให้น้ำจั่งใดการใส่ปุ๋ยจั่งใดครับ พี่น้อง ผมก็จะมาเว้าตั้งแต่ปลูกที่แรกเลยครับปลูกที่แรกนี่พื้นที่อยู่นี่เป็นดินแปลงนาธรรมดาครับ ที่เฮาคูนขึ้นมาขุดคลองขุดโคกหนองนาขึ้นมาครับ พี่น้อง แล้วเฮามาขุดหลุม ขุดหลุมห้าสิบคูณห้าสิบครับ กว้างห้าสิบลึกห้าสิบ เอาขี้งัวใส่ไว้ก่อนครับ ขี้งัวใส่ก่อนโลหนึ่งครับ ใส่ผสมดินไว้ ใส่ผสมดินใส่เหงาครับ ใส่ใส่ในหลุมอะครับ ทิ้งไว้ครับ หดน้ำทิ้งไว้ จนกว่าดินปุ๋ยผสมกันนั่นแหละครับว่าง่ายๆกับประมาณสักเดือนหนึ่งที่เราเตรียมดินปลูกไว้ครับ เพื่อเป็นหยังครับ เพื่อลดความเค็มของปุ๋ย เพื่อความลดความร้อนที่เกิดจากแก๊สที่เราเอาปุ๋ยลงนะครับ ปุ๋ยคอกครับ ปุ๋ยคอกที่เอาลงในหลุมมานี่เราได้ต้นพันธุ์ครับ ได้ต้นพันธุ์มา ได้ต้นพันธุ์มานี่ก็อยู่ที่พี่น้องครับว่าเราได้มาจากสวนไหน อ่า ได้มาจากตลาดไสครับ อยู่นี่ผมสั่งจองจากสวนอาดาวครับ จากพิษโลกเอามาปลูกครับ เป็นมะริดน่าจะพันธุ์ฟิลิปปินส์ครับ คันแต่คันจำบ่ผิดน่าจะฟิลิปปินส์ครับ เพิ่นเพาะเมล็ดมาให้ครับ แต่ว่าการดูแลของเพิ่นของผมอยู่นี่ อ่า เว้าเรื่องลงปลูกอะครับ เราเตรียมดินแล้ว เราก็เอาต้นของเพิ่นนี่ครับลงปลูก เอาลงปลูกปกติเนี่ยครับ เคลียร์ดินกลบธรรมดา ผ่านไปเดือนหนึ่งครับ ผ่านไปเดือนหนึ่งนี่ ผ่านไปเดือนหนึ่ง เราเอาฟาง อ่า ช่วงนั้นมันอยู่ช่วงหน้าฝนครับ ยังบ่ทันได้คลุมฟาง ผ่านหน้าฝนมาแล้วครับ เราเอาน้ำฟางนี่ครับ เอาน้ำฟางมากลบคลุม คลุมโคนครับ คลุมโคนของเพิ่น อ่า คลุมโคนของเพิ่นเพื่อเป็นหยังครับ เพื่อรักษาความชื้น บ่ให้ต้นของเพิ่นเนี่ยครับ อ่า เหี่ยวเฉา ว่าง่ายๆคือขาดน้ำครับ แล้วก็เราประหยัดน้ำช่วงหน้าแล้งนำครับ การให้น้ำของผมนี่ก็ใช้หัวงูเห่าครับ เราเจาะจงให้ ให้เฉพาะต้น ให้เฉพาะต้นครับ แต่ว่าฝั่งทั้งข้างทั้งพี่บ่ถูกน้ำเลยครับพี่น้อง ฝั่งทั้งหลังบ่ถูกน้ำตามที่ผมว่านี่ก็ข้อดีอย่างหนึ่งข้อเสียอย่างหนึ่งครับ น้ำก็โดนเวลา อ่า โคนเหง้า เพิ่นก็ได้รับน้ำเต็มที่ เพิ่นสิบ่ได้กระจายพื้นที่ครับ แต่ว่าเราก็ข้อเสียแหน่คือว่ามันบ่ได้กระจายทั่วทรงพุ่ม เฮ็ดให้รากเพิ่นเดินออกมาหากินข้างนอกได้ เพราะว่าพื้นที่ข้างนอกจั่งซี้น้ำบ่ถูกครับ ความชื้นบ่ได้ อ่า แห้งแล้ง รากเพิ่นก็อยู่บริเวณต้น บริเวณที่มีน้ำซุ่มอย่างเดียวนะครับพี่น้อง มาเบิ่งการเจริญเติบโตของเพิ่นครับ ต้นนี้ที่พี่น้องเห็นเป็นหยังมันคือปลายคือสั้นส่ำนี้ คือบ่ยาวโสโลดขึ้นครับ ปัญหาหลักๆของต้นมะริดก็คือว่าจะมีแมลงเจาะต้น เป็นหนอนครับ เป็นหนอนเจาะต้น เจาะต้นเฮ็ดให้ยอดหรือกลางต้นเพิ่นนี่ครับ มัน มันหักครับ หักแต่ว่าต้นมะริดนี่เป็นพืชที่แตก แตกออกดีครับ แตกออกดี เพิ่นก็แตกยอดซัดขึ้นใหม่ครับ เพิ่นก็แตกขึ้นเลยครับ อย่าไปย้านว่ามันตายครับ บ่มีตายครับมะริดครับ นอกจากขาดน้ำตาย การดูแลรักษา ผมปลูกมานี่ ผมใส่ปุ๋ยขี้ไก่ครับ ปุ๋ยขี้ไก่ ปุ๋ยขี้งัว ออกจากเทปุ๋ยขี้ไก่ขี้งัวนี่ ออกจากโคน โคนต้นนะครับ มาประมาณสักแขนหนึ่งครับ บริเวณ บัวง่ายๆคือเทบริเวณทรงพุ่มครับ บริเวณทรงพุ่มของใบนี่ครับ พี่น้องเบิ่งสังเกตว่า อ่า ใบมะริดแตกดีครับ แตกยอดดี เขียว ก็เพราะว่าต้นมะริดได้รับปุ๋ยทางทางรากครับ ได้รับปุ๋ยทางรากก็คือว่าได้ขี้ไก่ขี้งัวที่เราใส่ไปนี่แหละครับ เพราะว่าอยู่ที่นี่ผมเน้นอินทรีย์ครับ แล้วก็ทางใบทางใบผมก็ฉีด แร่ธาตุรอง ว่าง่ายๆก็คือปุ๋ยรองปุ๋ยน้ำเราธรรมดาเนี่ยครับพี่น้อง บ่ว่ายี่ห้อใดครับก็ฉีดได้เบิดคือกันครับ แต่ว่าตัวสำคัญ พี่น้องสำคัญนะครับ ตัวสำคัญเลย ก็คือว่าแมลง แมลงที่เพิ่นมากินใบกินยอดนี่ครับ ส่วนมากก็สิเป็นแมงจีนูนเนาะ พี่น้องสังเกตดีๆเด้อครับ อย่าให้ยอดเพิ่นกุด หรือว่า ให้มีแมลงมากินใบครับ จะเฮ็ดให้ต้นไม้เฮาบ่เจริญเติบโต ตามที่ผมสังเกตเบิ่งครับ บ่งยอดออกมานี่ แมงจีนูนมากินยอดนี่ครับ ต้นมะริดจะบ่ค่อยแตกบ่ค่อย อ่า กิ่งก้านจะบ่ค่อยยาวออกครับ ก็บ่รู้ว่ามันเป็นเกิดจากสาเหตุหยัง แต่ว่าต้นไม้ทุกต้นครับ เราดูแลน้ำ ดูแลปุ๋ย อ่า รักษาใบของเพิ่นให้สวยงาม ต้นไม้นี่ซัดขึ้นเลยครับพี่น้อง ซัดขึ้นเลย ซัดบ้านเราก็คือว่า เจริญเติบโตงามครับ พี่น้องสังเกตเบิ่งต้นครับ ต้นเพิ่นนี่ใหญ่ส่ำขานี่ครับ ต้นเพิ่นนี่ใหญ่ส่ำขา แข็งแรงดีครับ แข็งแรงดี กะภาวนาครับ ตอนนี้กะลองหาปุ๋ย มาฉีดบำรุง ให้เพิ่นแตกยอด แตกผลดีครับ แต่ช่วงนี้ก็เริ่มออกดอกกันละ แต่ว่าดอกช่วงนี้ต้นนี้ที่ให้พี่ให้น้องเบิ่งนี่ก็ยังบ่ทันได้เห็นครับ บ่ทันได้เห็นต้นนี้ เดี๋ยวผมสิพาไปเบิ่งต้นที่ เพิ่นมีดอกครับ ที่เพิ่นออกดอกแล้วครับ ตัวนี้คือระยะในการปลูก ปลูกซ้ำกันครับ ปลูกซ้ำกัน ปลูกมาได้สามปีสี่ปีแล้วครับ ตัวนี้ ต้นนี้ก็ออกดอกแล้วครับ แต่ว่า หน่วยเพิ่นก็บ่ทันได้จับ นี่ครับ นี่ดอกเพิ่น นี่ครับดอกเพิ่น ฝั่งนี้ก็ออกดอกเต็มครับ ดอกของเพิ่นนี่ ตามที่ผมศึกษาตามเพิ่นผมสังเกตมาเนาะ เพิ่นว่าดอกตัวผู้กับตัวเมีย มันต่างกันหม้องไหนครับ เพิ่นว่าดอกตัวเมียเนี่ยจะดอกบานคือจั่งดอกบักอือครับ ฟักทองครับ จะดอก มันจะดอกเต็มจั่งซี้ครับ ดอกเต็มจั่งซี้ล่ะ เพิ่นว่าเป็นต้นตัวเมีย ส่วนต้นตัวผู้นี่กลีบดอกเพิ่นสิขาวๆเพิ่นสิบ่เต็มครับ เพิ่นสิบ่เต็มจั่งซี้ มันจะเป็นดอกน้อยๆครับ เพิ่นว่า ต้องถามถามสวนเพิ่นเนาะครับ มื้อนี้มาถ่ายให้พี่ให้น้องเบิ่งครับ ต้นมะริด การดูแลต้นมะริดว่ามันเป็นจั่งใด ดูแลง่ายบ่ ดูแลยากบ่ครับ ก็ยากแหน่ครับ ก็ยากแหน่ คันสวนใดบ่ได้ใช้เคมี ใช้ ใช้แต่เพาะอินทรีย์นี่ก็ดูแลยากแหน่ครับ มื้อนี้ก็ฝากพี่ฝากน้อง อย่าลืมกดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ผมก็จะนำสาระดีๆ หรือว่าพื้นที่ใดที่เหมาะสมในการปลูก สิ่งใดบ่ดีก็ กับพี่น้องก็ลองเอาไปคิดลองไปปรึกษาเบิ่งครับพี่น้อง กับมื้อนี้ก็เอาเพียงส่ำนี้ล่ะครับผม ครับ สวัสดีครับผม